สวัสดีตอนบ่ายเด้อสวัสดีสุผู้ทุกคนสวัสดีพี่น้องครับ บ้านนี้ก็ลงมาหน้าครับ บ่ได้มาสองมือพี่น้อง ว่าจะมาตัดหญ้านี่พี่น้องหญ้าหลายแล้วครับนี่ ตัดแค่หนทางยางครับช่วงใจกลางทางครับหลังจากนี้ก็ฟังนี่ว่าจะเอายาคุ้มพี่น้องมันก็ ถ้าเฮาตัดเมื่อไรมันก็บ่ไหวครับน้ำมันมันก็เปลืองครับ มันก็ใช้เวลาโดนครับ ว่าสิตัดแค่ใจทางกลางทางนะพี่น้องเด้อหาปลาเข้านี่ครับ ครับขั้นแท้นี่พี่น้อง ครับขั้นแท้เฮาน่ะก็จะตัดไปเพอหญ้ามันเริ่มยาวแล้วพี่น้อง เขาในหน้าก็มีเขาหน้าปังปนนะพี่น้องเด้อนี่เขาหน้าปังถอกแล้วครับ เขาหน้าปังถอกแล้วนี่ พอเขาหน้าปังมันสามเดือนครับเพราะว่าเขาเฮานี่วานมาได้สามเดือนครับ สามเดือนครับ สิบวันนะครับสามเดือนกับสิบมื้อแล้วนี่ คาดว่า กลางเดือนตุลาเขาก็สิม่าน เริ่มม่านเริ่มถอกพี่น้อง อากาศก็อบเอาจังน้อยแต่ว่าก็บ่ถือว่าร้อนพี่น้องก็ครึมๆแดดก็บ่แห้งก็มีลมวีวีครับพัดพอได้เย็นอยู่ครับ ก็ฝนก็บ่ได้ตก สองมือครับนี่น้ำในคลองเฮาก็หลายครับน้ำเขื่อนมันมาหลายเด้อพี่น้องนี่แหละครับน้ำคลองเฮา ปลาก็หลายเด้อครับเด้อเสาหลอมมันดักนี่ก็ปลาได้ครับได้ปลาครับ แล้วธุระปลาปัง ว่างๆก็สิเฮ็ดลอบมาใส่อยู่ครับใส่ปลา ถ้าใส่ปลานี่ก็บ่อึดกินเด้อพี่น้องเด้อปลาขาวปลาคอปลา ตะเพียนก็ได้เด้อครับพี่น้องปลาโลดก็ได้ครับ ซ้ำที่กินพี่น้องได้คู่มือคู่มือเลยครับอีปูก็หลายครับนี่ในในร่องนี่ครับ ไอ้ช่วงเขาเฮากำลังสิเริ่มถอกเริ่มม่านนี่ก็ เริ่มสวยนี่อีปูนี่ครับมือละถังสีเลยครับนี่ได้มือละถังสี มือละสามโลสี่โลมือละห้าโลก็ได้อีปูครับ ถ้าปีนี้เฮาบ่ทันได้ใส่ได้หยังก็บ่ทันได้ว่างนะครับเด้อ ก็ สิตัดหญ้าครับ ก็ไปเมืองน้ำกันเรื่อยๆเลยครับเด้อ ขอเวลาตัดหญ้าได้ครับเด้อตัดแล้วก็จะมา รีวิวให้เมืองอีกครับ ตัดหญ้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อนำทางก็ตัดไประดับหนึงนะครับที่เหลือๆนี่ครับนี่ก็ ก็บ่ตัดให้มันหมดพี่น้องเพราะว่าเขาจะเอายาคุ้มครับ ถ้าเขาเบายาคุ้มแต่ละปีมันได้ตัดหลายครับ ทางมันก็กว้างเกือบสี่เมตรพี่น้อง ถ้าเฮาตัดหลายมันก็น้ำมันก็เบิดมาหน่อยแล้วครับเด้อ เฮาก็ตัดเลาะๆปลาเขา ส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งก็จงไว้ครับว่ามือสองมือเฮาจะเอายามาคุ้มครับ คุ้มหญ้ามันจังบ่ได้ตัดง่ายพี่น้องก็แต่ถ้าเฮาคุ้มนี่มันก็สิ บ่ได้ตัดหลายครับน้ำทางนี่ก็ แทบ เป็นปีเลยครับพุ่นละเกี่ยวข้าวพุ่นนะครับเพื่อเพื่อที่ฮอดเกี่ยวข้าวพุ่นถ้าเฮายามาคุ้มพี่น้อง มันก็บ่ตายหมดหรอกครับแต่ว่ามันก็สวอยไปมันเหลืองไปมันก็นอกไปครับ พันแท้เฮาก็ตัดไปเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้องตัดออกจากป่าเขาแล้วครับส่วนหนึ่ง เขาก็มีผลหลายอยู่ครับเขาหน้าปางครับก็สร้างมั่นก็ถือว่า เฮาบ่ซีเรียสครับ มันแก่มาแล้วก็ ก็บ่ส่วนหลายเฮาก็ เกี่ยวแล้วก็เฮาเอาเขาลงสีไปขายเลยก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็บ่น่าเกลียดเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับทางยางเขาก็ตัดระดับหนึ่งนะพี่น้อง มองได้ยางเขาก็สิตัดไปให้มันเบิดครับ พอใจจอยก็มาหว่านปุ๋ย นี่ครับพอใจจอยแล้วหว่านปุ๋ยอีกทีหนึ่ง มองเขามันบ่งามบ่แตกกอเราก็สิหว่าน หว่านปุ๋ยยูเรียพี่น้อง หญ้ามันก็หลายครับขาบ่หวาดบ่ไหวปีนี้ หญ้าหลายอีหลีอีหลอพี่น้อง มือสองมือนี่ครับก็จะมาคุ้มหญ้า คุ้มหญ้ารอคล้องนี่ครับ คุ้มให้มันนอกพี่น้อง เอาที่ตัดระดับหนึ่ง ตัดรอปลาเขาครับเวลาเขามาคุ้มมายาคุ้มหญ้ามันก็จังบกระเด็นใส่เขาพี่น้อง นี่ครับเฮาก็ตัดไปแล้วครับนี่ ทางนี้เฮาก็ตัดไปแล้วน้ำเฮาก็ปล่อยเขาด้วยครับเด้อน้ำขาดบ่ได้ครับ น้ำขาดบ่ได้พี่น้องขาดหนูกินเขาโลดหนูกัดเขาโลดครับ หนูมันหัวดีนะครับเด้อหนู มันไปง่อยต้นเขาครับง่อยต้นเขากัดเลยครับมันบ่ยานนะครับ หนูจอกเนี่ยมันตัวใหญ่เติบครับ มันถึงง่อยต้นเขาแล้วก็กัดเลย ที่เหลือๆเนี่ยเฮาสิคุ้มเอาเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าถ้าตัดเบิดมันก็ เปลืองน้ำมันมาหน่อยพี่น้อง คุ้มเบามันก็โดนครับ หลายเดือน ยังได้ตัดครับพี่น้อง มันก็สินอกไประดับหนึ่งได้ครับถ้าคุ้ม หลังจากเฮามาลือคลองหลายๆคนในหมู่บ้านเฮาก็น้ำก็สะดวกพี่น้อง เห็นบ่ครับน้ำในคลองหน้าเฮามันก็เต็มเลยครับล้นเลยครับตอนนี้ก็ พี่น้องเฮาก็ได้น้ำได้ท่าได้น้ำได้น้ำหมดแล้วครับล้นให้ล้นหน้ากันแล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับ ข้าวนี่ก็แตกกอดีได้อพี่น้องเด้อถ้าหนูบ่กัดนี่ ลองดูพี่น้อง มีแต่กอบางใหญ่เลยครับ ทางนี้เขาก็ตัดไปหมดแล้วครับนี่ ตัดไปหมดแล้ว นี่ก็ผักแว่น ผักแว่นขึ้นน้ำปลาเขาแล้วครับเด้อ นี่ละพี่น้องฝากันน้ำเฮาพี่น้องเอ้ย นี่ละ กันไว้ให้น้ำเข้าหน้านะครับเด้อ มันก็ไหลไปทางผุนเขาเจ้าก็ได้ตามอยู่ครับผุน ไหลลงไปเรื่อยๆครับบริการตายครับมันก็ปล่อยลงไประดับหนึ่งพี่น้อง นี่น้ำไหลไหลเข้าหน้าอยู่นี่พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเด้อตัดหญ้า มื้อรุ่นค่อยว่ากันใหม่ ครับตัดมือไปมื้อละน้อยมื้อละน้อยพี่น้อง ตัดมื้อละน้อยมื้อละน้อยไปก่อน เฮ็ดนามันก็บ่ได้ยากปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ ต้นทุนสูงเท่าไหร่ล่ะพี่น้อง การดูแลก็ต้นทุนสูงครับ ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยแน่ก็เขาก็บ่งามก็บ่ได้เห็น น้ำได้เนื้อก็เวลาเก็บเกี่ยวขายก็ได้หน่อยมันก็สิกำลังห้างแห้งแต่กอบ่ดีแต่เฮาก็ต้องใส่ปุ๋ยครับนี่ครับ หว่านปุ๋ยไปเทียนึงแล้วนะครับเออนี่ก็สิหว่านอีกเทียนึงครับตอน กลางเดือนกันยาครับ ก็จะเป็นรอบสุดท้ายพี่น้องหว่านเอาหมากเอาห่วง เดือนกันยา ตอนนี้เฮาก็หว่านแต่กอ ไว้ก่อน นี่นะครับเขาก็ถือว่างามอยู่ครับ เพียงแอว ข้าวเหนียวพันเตี้ยได้ครับนี่เพียงแอวนี่ เหนียวพันเตี้ย บ่แม่นข้าวสูงนะครับเด้อข้าวเตี้ย ถ้าข้าวเจ้านี่มันสิงามเกินไป เจ้ามะลินี่ขึ้นท่วมหัวได้พี่น้องถ้าไม่ได้ขึ้น ก็ตั้งใจว่าสิมาตัดหญ้าหลายมือล่ะพี่น้องหังบ่ทันได้มือได้เว้น ก็ติดธุระปะปังนิดๆหน่อยๆอยู่ในบ้านอยู่ครับ จากนี้ไปก็ถือว่า เริ่มว่างพี่น้อง ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆจักหน่อยแล้วพี่น้องเด้อทางผุนกับฝนตก พุ่นครับทางผุนฝนตกครับ เลาะๆในเมืองครับฝนตก ปีนี้พี่น้องอาจจะเห็นเขาบางงามปานใดเด้อพี่น้องเด้อทุกปีเขาในทงในทาแถวนี้ก็ สีเขียวสูงไปหมดปีนี้ก็ บ่ว่าเพิ่นว่าโตว่า ออกปากกันไปเบิด เห็นหน้ายาก หวานแล้วก็ ฝนลิ้นใส่กระจอดกระแจดลิ้นเพราะบ่ พอซุ่มๆนี่ก็เฮ็ดให้หญ้าเกิดพี่น้องคุ้มหญ้าแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็คุ้มแล้วคุ้มอีก ถ้าว่าตอนนี้ก็สิงหานี่ก็สิบ่มีคนคุ้มหญ้าละพี่น้อง เพราะมันหลาแล้ว สิงหาเริ่มเริ่มลาแล้วถ้ามีก็มีตัดปลายหญ้า ปลายเขานิดๆน้อยๆแต่บ่ให้ถึงลำต้นพี่น้อง ปีนี้พี่น้องเฮาก็ ถ้าเห็นเห็นอยู่ตอนนี้ก็ ถ้าเขาเป็นสภาพนี้ไปเรื่อยๆปีนี้ก็คาดว่าจะขาดทุนกันอีกครับพี่น้องปีที่แล้วก็ ถือว่าหนักหนาอยู่ บางคนก็เขาเป็นโรคก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่ได้เกี่ยวก็มี ปีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็ พี่น้องหลายๆคนก็สิ คิดหนักอยู่ครับขาดทุน ขาดทุนที่ลงทุนไปเนี่ยครับ นี่แหละเพิ่นว่าชีวิตชาวนาพี่น้อง เฮ็ด ตามฤดูกาลตามธรรมชาติ ฝนฟ้าอากาศพาไปครับเฮากำหนดบ่ได้ ว่าเฮาสิเอาจังซั่นจังซี่เฮาสิเอาข้าวงามๆเม็ดตึงๆห่วงใหญ่ๆเกี่ยวได้หลายๆหลายๆตันกลัว ตันกลัวตันกลัวมันบ่ได้ดังใจเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาไปนำธรรมชาติครับ ฝนฟ้า อากาศพาไป บางทีก็ ฝนบ่ค่อยตกเขาก็เป็นโรค โรคใบแห้งโรคใบเหลืองเสียล่าโรคพีเป็นเพลี้ย หนอนกอครับเนี่ยครับ ปัญหาของเห็ดไร่เห็ดนาก็มีหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เพลี้ยลงแน่หนอนกอแน่โรคใบแห้งใบเหลืองแน่ โรคใบหงิกแน่ มีหลายแห่งหลายปัญหาครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพราะว่าเขาไปตามธรรมชาติไปนำ ฤดูกาลไปนำฝนฟ้าอากาศอากาศดีฝนตกดี อากาศเย็นเขาก็งาม ฝนตกฤดูเขาก็งามเป็นหยังจะงามบ่เป็นโรคเป็นภัยเพราะว่า ถ้ามีเชื้อรามีเพลี้ยมีหยัง มีบ่ง มันจับเขาอยู่นี่ พวกเพลี้ยพวกหยังแต่ฝนตกน้ำน้ำเพลี้ยก็สิตกลงน้ำครับก็สิไหลหนีเน่าตายไป จังสิล่ะพี่น้องเฮ็ดนาปัญหามัน อาจจะบอกไว้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดนา ขอย้ำอีกเทีนึงเด้อครับเด้อ บ่มีผู้ใดด้วยครับแต่พอได้กินครับ พอได้ทุนมันลงทุนปีต่อไปเท่านั้นครับบ่มีไผสิเอาไปรวยได้ครับ เพราะว่าราคาข้าวมันได้อยู่นำเฮาเนี่ยมันราคาถูกพี่น้อง แต่พอไปหาพ่อค้าคนกลางแล้วมันก็ราคาแพงเลยครับ หลังจากเขาสีแล้วเฮ็ดเป็นเม็ดแล้วเขามาขายเฮากิโลละสามสิบห้า กิโลละสามสิบกิโลละสามสิบห้า ซื้อจากเฮากิโลละห้าบาทหกบาท เจ็ดบาท เขาหน้าปีนี่ก็เก้าบาทสิบบาทแต่เขาหน้าปังห้าบาทหกบาท สี่บาทก็ยังมีเลยพี่น้อง จังซี่แหละครับพ่อค้าคนกลาง เป็นคนกำหนดราคาข้าว ถ้ารัฐบาลบ่ควบคุมนี่ก็ชาวนานี่แย่เลยครับเด้อถ้ารัฐบาลบ่ควบคุมบ่กำหนดราคาข้าว บ่ให้พ่อค้าคนกลางเอารัดเอาเปรียบเอาเปรียบนี่ก็ ชาวนามื่นตาละยากครับ สมัยตะกี้ พ่อแม่เฒ่าแก่เพิ่นว่าสิบพ่อค้ามาไหว้พ่อนาครับ มันก็แม่นอยู่ครับสมัยตะกี้คู่มือนี่บ่แม่นเด้อครับเริ่มกลับกันครับพี่น้องสิบอกให้ฟัง คู่มือนี่สิบพ่อนาไปไหว้พ่อค้าครับเป็นหยังจังไปไหว้ กันย้อนเฮาไปไปขายข้าวเฮาอยากได้ราคาหลายเฮาก็ไปไหว้ไปกราบเขาขอให้แน่ให้แน่ให้ข่อยเท่านั้นบาทเท่านี้บาทแน่ ข้าวข่อยก็งามอยู่เด้ให้ข่อยแน่ข่อยแน่กราบไหว้เขาอยู่หั่นนะครับ นี่แหละครับเขาว่าสิบพ่อนาไปไหว้พ่อค้า สมัยพ่อสมัยแม่แต่กี้กะสิบพ่อค้ามาไหว้พ่อนา จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ที่บอกให้ฟังครับ ฝนก็ตกทั้งอื่นเนี่ยเนาะ นี่นะครับตัดหญ้าแล้วครับข้างล่างนี่ครับ พี่น้อง น้ำก็ปล่อยเขาเรื่อยๆแล้วครับเด้อน้ำแห้งว่าได้หนูกิน พร้อมไป พร้อมไป
แล้วสิเขาเมียเดียว
เออ
เออเมียถอดรถแล้วไปตามไป
เออ
ไปวัดนี้นี้แล้วไป ตามเข้าไป
เออเออฮะเดี๋ยวมันลื้อท่า
เราตัดแล้วเป็นบ่
เศร้าแล้ว เออมาเอาสายสะพายน้ำเด้อ ก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตัดหญ้า ตัดหลายบ่ครับตัดหลายเมื่อยหลาย <laughs> ตัดได้ระดับหนึ่งก็พอ ตัดไปเทีละหน่อยทีละหน่อยมันก็เราเองพี่น้อง นี่นะครับ รถพ่วงเฮ้าพี่น้อง รถพ่วงเฮ็ดเองนะครับเด้อบ่ได้ลงทุนครับ <laughs> บ่ได้ทุนทั้งหลายครับนี่ เหล็กก็บ่ค่อยได้ซื้อครับเพราะว่าได้เก็บมา <laughs> เฮ็ดเองครับนี่ Honda นี่ก็ซื้อ สี่พันหกร้อย ครับได้สิบกว่าปีแล้วนี่ บ่ได้ซ่อมจักเที่ยครับคูณรถคันนี้ เปลี่ยนแต่ยางครับรถซื้อมือสองพี่น้อง ซื้อนำเขาเจ้าเรียนไพ่เสียซื้อ สี่พันหกร้อย ได้สิบกว่าปีแล้วพี่น้องบ่ได้ซ่อมเครื่องจักเที่ยคำคูณแห้ง ขี่ไปในเมืองก็ได้ครับรถคันนี้บ่งอแงบ่ดับ น้ำมันก็บ่ค่อยกินครับ เติมร้อยหนึ่งแลนไปในเมืองอยู่สามมือเด้อพี่น้องเด้อสามมือสี่มือพุ่น รถคันนี้ คำคูณนี้ดีครับ ก็ครึมๆลงหน่อยหนึ่งครับเด้อฝนฝนตกทางอื่นครับ หลังจากเฮาตัดหญ้าตัดหยังแล้วก็พักผ่อน นิดนอนแล้วก็จะเข้าเมื่อได้ครับเด้อ เข้าเมื่อนะครับ เขาก็ ถือว่างามครับโอเคอยู่ครับนี่เขียวดีอยู่ครับใส่ปุ๋ยแล้ว เอาแต่บ่ขาดน้ำมันก็งามเด้อพี่น้องเด้อมันเขียวดีครับแต่ขาดน้ำมันบ่งามครับ นี่ครับชีวิตชาวนาตามที่ผู้ข่าวว่าให้ฟังนี่ล่ะเป็นแนวเนี่ยครับ ต้นทุนสูงกำไรน้อยพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้า ชีวิตชาวนา หลังสู่ฟ้านาสู่ดินครับ ข้ามแล้วครับสี่โมงกว่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยครับเด้อ พามาเล่นทงมาตัดหญ้าครับ ออกจากเข้าจากน้ำครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาชมนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย